เอาละครับภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาตามล่าหา GOJO ระดับ Secret ด้วยผมมีเพชรอยู่ประมาณ 400,000 กว่าเพชรนะครับมาดูกันว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะเกลือหรือผมจะได้ไปดูกันเลยครับเอาละครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่เกม Anime Defender นะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มหาตัวลับนะครับเป็นระดับ Secret นะฮะนี่นะครับคือตัวข้างหลังตรงนี้นะก็คือเจ้า GOJO นั่นเองนะฮะโอเคนะเดี๋ยวคลิปนี้เพื่อไม่เสียเวลานะครับคือผมยังไม่เคยมี
領域展開。
secret เลยนะทุกคนไม่มีสักตัว คือแบบสุ่มไม่เคยได้นะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าฮะเอ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าผมต้อง boost ดวงว่ะเดี๋ยว boost ดวงก่อนนี่ไง149 Robux ใช่ไหม1ชั่วโมงโชคคูณ3นะฮะ อ่ะมาเดี๋ยวเราทำการเติมเข้าไปเลยนะฮะเรียบร้อยนะครับขึ้นมาทางซ้ายมือแล้วนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มหา GOJO กันนะครับกับงบ 400,000 กว่ามา โอ้โห โอ้โห คือผมสุ่ม 400,000 จะใช้เวลา โอ้โห ผมว่าน่าจะชั่วโมงกว่าเลยนะ น่าจะนาน ตำนานมาแบบพึบเลยอะ คือต้องบอกว่าถ้าเป็น secret นะครับ ดาวมันจะเป็นสีดำนะทุกคน อ่ะ ขอดาวดำหน่อย เกลือ เกลือแบบรัวๆ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ดาวดำ ผมรอแบบดาวดำอ่ะทุกคนบอกเลย มา ขอดาวดำหน่อย เฮ้ยโอ้ย เมื่อกี้เกือบแบบเกือบได้นะทุกคนน่าจะ mythic ฮะโอเค mythic ตำนานนะครับอันนี้โหผมได้ไปเยอะแล้วนะฮะ legend มาฮะ legend ปึ๊บโอเคตำนานเรามา เฮ้ยโอ้โห mythic มาฮะ ขอ shiny ก็ได้ฮะ mythic shiny มา โอ้โหไม่ shiny ฮะเป็นตัวธรรมดานะครับ ตำนานโอ้โหตำนาน3ตัวติด ตำนานมาอีกแล้วฮะ ขยันออกซะด้วยตำนานผมเนี่ย โอ้โหตำนาน มาอีกแล้วฮะทุกคน โอ้โหตำนานมาอีกแล้ว ตำนานอีกแล้วฮะ โอ้โห ตำนานอีกแล้วฮะ เฮ้ยอุ้ยเมื่อกี้เกือบแดง โอ้โหนี่แหละฮะทุกคนเมื่อกี้เกือบแล้วฮะเกือบแล้วเมื่อกี้นี่ เกือบแล้วนะ มันเป็น mythic มาพอดีไง มันการันตี mythic ไงเมื่อกี้ legend อีกแล้วฮะ จริงๆผมว่าถ้าผมเอาเพชรตรงนี้อ่ะ ไปซื้อ secret ก็ได้นะฮะทุกคนครับแต่ผมมองว่ามันไม่สะใจอ่ะ มันผมอยากลุ้นไง หาเองมันสึก มันภูมิใจอ่ะ นะฮะ เฮ้ย อุ้ยเกือบฮะทุกคนเมื่อกี้เกือบ secret นะ mythic ฮะโอเค มา ต่อ ลุ้นๆหน่อยดี ขอลุ้นๆหน่อย มาฮะยาวๆไป เฮ้ยอุ้ยตำนานอีกแล้วฮะทุกคนขอตำนาน shiny ได้ไหมเอ้ยขอ mythic shiny ได้ไหม โอเค โอ้โห legend ใหม่แล้วฮะ legend ไม่มาเลยเอ้ยไม่ใช่ shiny ไม่มาเลยโอ้โหอีกแล้ว shiny สักตัวหนึ่ง มาต่อฮะ เราหมดไปประมาณจะ50,000เพชรแล้วนะครับทุกคนครับมันยังไม่มาเลยนะ เฮ้ยจะ50,000เพชรแล้วนะเว้ย เฮ้ยโอ้โห mythic ขอใช้นี่ได้ไหม ใช้นี่มา โอ้โหไม่ใช้นี่ฮะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตัวเต็ม ตัวเต็มเหรอ เอาหลุด <laughs> โอเคสุ่มจนหลุด เฮ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวฮะทุกคนครับ mythic mythic ทุกคนครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มท้อแล้วท้ออะไรคือมันใช้เวลาในการสุ่มค่อนข้างนานนะฮะ คือมันเสียเวลาตรงนี้แหละนะฮะ เอากดสุ่ม40อีก <laughs> กดผิดโอเค โอ้ ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลามากเลยฮะตอนนี้โอ้โห คือตอนนี้ผมสุ่มแล้วประมาณ 50,000 เพชรนะ คือยังไม่มีอะไรเลยนะ mythic ออกอย่างเดียวเลย ตำนานไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เงียบมาก โอ้โห secret คือแบบไม่ออกมาเลย ขอ secret หน่อยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่ฮะ mythic เรามาอีกแล้วฮะ รัวๆเลย ใช้นี่หน่อย ใช้นี่ก็ไม่มา <laughs> โอเค ตอนนี้เพชรเราลงมาเป็น 300,000 แล้วนะฮะ เออ เอาหน่อยดิ นี่ผมเปิดได้ secret อย่างนี้ผมบอกเลยว่าผมไปสุ่มอีกตู้หนึ่งเลยนะ ผมไปสุ่มตู้ limited เลยนะ รู้สึกว่าจะเป็นกิจหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหม น่าจะใช่เอ้ย ไม่ใช่ น่าจะซองจินอู ถ้าผมเดาไม่ผิด กดรัวๆไปเลย เฮ้ย โอ้โห mythic มาอีกแล้วฮะ มา โอ้โห shiny แม่งไม่มาเลยว่ะ เฮ้ย mythic มาอีกแล้วฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดวงเริ่ม ดวงเริ่ม ดวงเริ่มมา ดวงเริ่มมา mythic อีกดิ เออ นึกว่า mythic จะมาอีก โอ้ นี่ไงทุกคน ได้ shiny มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ว้าวโอเค แต่ stat ค่อนข้างแย่นะ <laughs> แต่โอเค โอเค ได้ shiny มา โอเค ผมชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะครับ เห็นไหม โอ้โห เพียบ โอเค ลุยต่อฮะ กำลังใจเริ่มมา ใช้ได้
仕方ない。少し乱暴しようか。
What the fuck อาจารย์ GOJO มาแล้วฮะทุกคนครับ อุ้ย เฮ้ย ขอแคปภาพแป๊บ เฮ้ย มาแล้วฮะทุกคนครับ เย็ดเข้ ผมสุ่มไปประมาณ 350,000นะฮะ เฮ้ย เอาจัด เอาจัดเลยว่ะทุกคน เฮ้ย มาแล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ย ผมรู้สึกดีใจว่ะ แต่ก็แอบเหนื่อยชิบหายเลยแม่งสุ่มโคตรนาน คือผมสุ่มประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าได้เลยนะ ทุกคน โอ้โอเค ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ GOJO นะฮะทุกคน โอเค วู้โคตรเหนื่อย บอกเลย โอ้โห <laughs> คือเมื่อกี้นั่งสุ่มไปแบบเกือบหลับนะฮะทุกคน โอ้โห สุดท้ายเขาก็มาจนได้ฮะ โอ้ my god โอเค ตู้นี้ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ คือได้ GOJO มาก็โอเคแล้วแหละนะ ส่วนตู้นี้ก็ ผมขอรอก่อนแล้วกันเนาะ เออ เพราะว่า GOJO มันจะหมดแล้วเนาะทุกคน ส่วนไอตัว standard ตัวเนี้ยมันมีมาเรื่อยๆเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าผมสุ่มมาแล้วประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงอะ่ะ เออ มันใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะ คลิปนี้น่าจะพอแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวเราก็ทำคลิปแยกออกมารีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ตัวที่ผมสุ่มมาได้ก็ mission complete เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ได้ตัว Mythic นะครับ เป็น shiny มา 2 ตัวเลยนะ แล้วก็ที่เหลือก็เยอะมากนะ เป็น 20 กว่าตัวได้เลยนะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมไม่เกลือนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ โอ้โห ปิดคลิปโคตรเหนื่อย เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันนะฮะ โอเค เจอกันฮะ คือทองผมเยอะมาก